มาดูโซโล่ intro ครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ F sharp minor สายสองช่องที่สิบสองครับดัน อีกสามครั้ง คลายลงมาพุทออฟมาช่องที่สิบ สายสามช่องที่สิบเอ็ดครับ จะมายากตรงช่วงดันนี้ ดันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยคลายแล้วมาดิดซ้ำ หนึ่งครั้ง ลงมาช่องที่สิบ สายสามช่องที่สิบเอ็ด ทำตัวเดิมช่องที่สิบเอ็ดครับ สองช่องที่เก้า สิบ ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสองดันหนึ่งเสียง อีกหนึ่งครั้งแล้วดัน ลงมาช่องที่สิบ กดทิ้งไปแล้วก็ มาช่องที่เก้าของสายหนึ่งครับออนมาสิบเก้าครับออนนะครับพุทออฟกลับมาช่องที่เก้า สายสองช่องที่สิบสองพุทออฟไปช่องที่สิบ สิบสอง กลับไปช่องที่สิบของสายสอง ดันสายสองช่องที่สิบสองสามครั้ง คลายลงมาพุทออฟไปช่องสิบ สายสามช่องที่สิบเอ็ด พุทออฟไปช่องที่เก้า สองที่สิบ ที่มาสายสามช่องที่สิบเอ็ด จากนั้นเราก็ หลุดทิ้งฮะขยับสายสามมาหลุดทิ้งมาถึงช่องที่สิบเอ็ด สายสามช่องที่เก้า สายสี่ช่องที่สิบเอ็ด เราช่องที่เก้า อ่าลงมาสายสามช่องที่เก้า ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบเอ็ด เราไปช่องที่เก้า เจ็ด สายห้าช่องที่เก้า
Yes man ฉัน
ทำดูโซโล่ชุดต่อมาครับสายสองช่องที่ห้าครับสไลด์มาช่องที่เจ็ด ทำช่องที่ห้าครั้ง ขึ้นมาสายสามช่องที่หก สไลด์ถอยหลังมาช่องที่สี่ ช่องที่สอง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สี่ครับ
บ่อยเลยที่นี้
อ่าสโลชุดต่อมาครับสายสี่ช่องที่สี่ไล่มาครับกับช่องที่สอง ลงไปสายสามช่องที่หนึ่ง สอง ดีดหนึ่งครั้ง รับจะเดิมครับไล่มาช่องที่สี่ อ่ามาต่อมาก็ช่องที่หนึ่งของช่องที่สิบสองครับสายหนึ่งครับ ดันหนึ่งเสียงคลายลงมาสั่นซ้าย ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสองดัน คลายลงมา เราไปช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบเอ็ดครับ มาดูโซโล่ชุดต่อมาครับสายหนึ่งช่องที่สิบหก hammer on มาสิบเจ็ดแล้ว push off กลับมาช่องที่สิบหกครับ สิบสี่ สองช่องที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้ว push off กลับมาช่องที่สิบสี่ สาย สามช่องที่สิบเจ็ด สิบหกสิบสี่ สายสี่คือสายสี่ช่องที่สิบหก ลงมาสายสามช่องที่สิบสี่ แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบหกครับ ลงไปสายสามช่องที่สิบสี่ครับ แล้วหลังสายครับ
ใจมันเกินต้าน
ฟิวโซโล่ชุดต่อมาครับสายสามช่องที่สิบสี่ push off ไปช่องที่ สิบสาม อีกครั้ง อีกครั้ง สี่ หก ลงไปสายสองช่องที่สิบสี่ครับ สลับกับสายสามช่องที่สิบหก สายสอง สายสาม ลงไปสายสองอีกครั้ง อีกหนึ่งชุดครับ แล้วขยับมาสายสองช่องที่สิบเจ็ด อีกดันหนึ่งสายครับดันหนึ่งเสียง มาดูต้นโซโล่กลางครับดันสายสามช่องที่สี่สองครั้ง ก็ปกติครับแล้วก็ดันครับ ชุดตัวนี้จะจะบักขึ้นเสียงนี้คลายมานิดเดียว ยาวลงครับ ครั้งแรกจะปกติพอดันขึ้นไปหนึ่งเสียงแล้วก็มาช่องที่สี่ปกติ ดัน พอชุดต่อมาปุ๊บ คลายลงมานิดนึง ก็มาดัน คลายลงมาพอเอาไปช่องที่สองสายสี่ค ที่สี่ ครับตัวเดิม สายสามช่องที่สอง ช่องที่หนึ่งครับตัวตี สี่แล้วสายสามให้หนึ่ง สอง สี่ ลงมาสายสองช่องที่ห้าแล้วหนึ่งหนึ่งเสียง ลงมาช่องที่สาม เข้ามาช่องที่สองครับออนมาช่องที่สามพุทออฟกลับมาช่องที่สองครับ สายสามช่องที่สี่ พุทออฟช่องที่สองสี่ ถอยมาช่องที่สอง ดันสายสามช่องที่สี่ ครั้งหนึ่งครั้ง คลายลงมาพุทออฟไปช่องที่สอง สายสี่ช่องที่สี่ พุทออฟช่องที่สอง มาสายสามช่องที่สอง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สี่ ครับต่อนะครับ สายห้าขยับมาสายห้าช่องที่เจ็ดทำออนมาเก้า สายสี่ก็ช่องที่เจ็ด ทำออนมาเก้าหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบเอ็ด ลงมาสายสามช่องที่เก้า สิบเอ็ด อ่า สไลด์มาสายสามช่องที่เก้าเอ็ดลงช่องที่เก้า สองช่องที่สิบ สายสามช่องที่สิบเอ็ดลงช่องที่เก้า เอ็ด อ่าแล้วถอยไปช่องที่เก้าครับทำออนมาสิบเอ็ด สองช่องที่สิบ ที่มาสายสามช่องที่สิบเอ็ด สิบ เก้า ทำออนมาสิบเอ็ด สองช่องที่สิบ มาสายสามช่องที่สิบเอ็ดเป็นออฟมาช่องที่เก้าทำออนมาสิบเอ็ด อ่าจากนั้นก็พุทออฟกลับมาช่องที่เก้า ออกมาสายสองช่องที่สิบสอง ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบเอ็ด chromatic ครับสิบอ่า สี่ที่สอง พอที่สองตรงนี้มันขยับมานี่ก็สายสองที่สิบสอง chromatic อ่าแล้วก็มาดันสายสองที่สิบสองดันหนึ่งเสียง คลายลงมาแล้วก็มาดันสายสองสิบ คลายลงมา ผ่านมาช่องที่เจ็ด เอามาช่องที่เจ็ด สายสาม ช่องที่เก้า สองสิบ สายสามช่องที่เจ็ดไอ้ช่องที่เก้าลงมาสองช่องเจ็ด จากนั้นลงขยับนิ้วมาสายสามช่องที่สิบเอ็ด สองช่องที่สิบ สอง หนึ่งช่องที่เก้า สองดันหนึ่งเสียงดีหนึ่งครั้งแล้วก็ดันหนึ่งเสียง
สุดท้ายเธอ
ชุดต่อมาครับโซโล่ สายสองช่องที่เก้าดันเครื่องเสียง จากนั้นมาช่องที่สิบ push off มาช่องที่เก้า สายสามช่องที่สิบเอ็ด สายสี่ช่องที่สิบสอง กลับมาช่องที่สิบเอ็ด อ่าแยกสาย อามาดูท่านหมอลำครับเริ่มต้นด้วยสายสี่ช่องที่สี่ สายสองช่องที่สอง แล้วขึ้นมาสายสามช่องที่สองคำว่าออนมาสี่ ลงมาสายสองช่องที่สอง แล้วลงมาช่องที่สี่ของสายสองครับพุทออนมาช่องที่สอง สายหนึ่งช่องที่สอง ขึ้นมาสายสี่สายสองช่องที่สี่พุทออนมาช่องที่สอง สายสี่ช่องที่สี่ ครับ อ่าขึ้นมาใหม่ ชุดต่อมาครับ สายสามช่องที่สองคำว่าออนมาสี่ สองช่องที่สอง มาช่องที่สี่ของสายสองพุทออฟมาช่องที่สองสายหนึ่งช่องที่สอง ขึ้นมาสายสองช่องที่สี่พุทออฟมาช่องที่สอง สายสามช่องที่สี่ ลงมาสายสองช่องที่สอง สี่ ออฟช่องที่สอง สายสามช่องที่สี่ ไปสายสองช่องที่สองอีกครั้ง ช่องที่สี่เป็นออฟไปช่องที่สอง สายสามช่องที่สี่ ลงมาสายสองช่องที่สอง แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สี่ ต่อชุดต่อมา ชุดต่อมาก็จะเป็นสายสองช่องที่สอง สายสามช่องที่สองครับออฟมาสี่ สองช่องที่สอง มาช่องที่ห้าสายสองพุทออฟมาช่องที่สอง สายสามช่องที่สี่ สองช่องที่สอง สายสามช่องช่องที่สองครับออนสี่ สายสี่ช่องที่สี่แล้วก็ไปเริ่มชุดแรกอะ สายสองช่องที่สอง สายสามช่องที่สองครับออนมาสี่ออกมาสายสองช่องที่สอง มาช่องที่สี่สายสองพุทออฟมาช่องที่สอง สายสามช่องที่สี่สองช่องที่สอง แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สี่ เหมือนเดิมครับ ช่องที่สองถึงมาลงสายหนึ่ง แล้วถึงมา เป็นช่องที่สองสายสองช่องที่สองครับออนมาห้า ประมาณนี้ครับ
มืองทองคำ
ลองดูท่อน โลจบครับ แต่หกช่องที่สอง พุทออกมาช่องที่สอง ขึ้นมาช่องที่สองอีกครั้ง ครับตัวเดิมครับสอง สี่ห้า ลงมาสายห้าช่องที่สองสไลด์มาสี่ แล้วถอยกลับมาช่องที่สอง ครับตัวเดิม สี่ห้า ลงมาสายสี่ช่องที่สองไล่มาสี่ สอง ลงไปสายสามช่องที่หนึ่ง hammer on มาสอง แล้ว pull off กลับมาช่องที่หนึ่ง สายสี่ช่องที่สี่ ขึ้นมาสายห้าช่องที่สี่ไล่มาครับ สายสี่ช่องที่สอง สาม สี่ อ่าขยับลงมาสายสามช่องที่หนึ่ง สอง เราช่องที่สี่สไลด์มาหก ต่อกลับมาช่องที่สี่ จากนั้นขยับมาสายสองช่องที่เก้า hammer on มาสิบ พุทออกกลับมาช่องที่เก้า สายสามช่องที่สิบเอ็ด ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสองครับสไลด์มาสิบสี่ สิบสอง ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสี่สไลด์มาถอยหลังมาช่องที่สิบสอง สิบ สายสามช่องที่สิบเอ็ดครับ